สาธุชนล้นเนืองแน่นร่วมเผาข้าวหลาม หนึ่งหมื่นห้าพัน กระบอกแจกในงานบุญกฐินวัดเขาโป่งนกเป้าทำกิจกรรมแข่งกินข้าวหลามสืบสานประเพณีเก่าแก่แถมยังได้เลขเด็ดจากธูปมงคลกลับบ้านไปลุ้นโชค วันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้สื่อข่าว รายงานว่าที่วัดเขาโป่งนกเป้าหมู่ที่ สิบ บ้านโป่งนกเป้าตำบลสามแยก อำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์ชาวบ้าน และศิษยานุศิษย์จากประเทศมาเลเซียที่เลื่อมใสศรัทธาครูบาโรจนชัยชยธโมหรือหลวงปู่นิรนามเกจิดังแห่งวัดเขาโป่งนกเป้าได้นำองค์กฐินมาทอดถวายเพื่อสมทบทุนก่อสร้างศาลาปฏิบัติธรรมที่ยังก่อสร้างไม่แล้วเสร็จ และเพื่อเป็นการสืบสานประเพณีการทอดกฐินให้คงอยู่คู่กับพระพุทธศาสนาของไทย สำหรับไฮไลท์ของงานคือการแจกข้าวหลาม หนึ่งหมื่นห้าพัน กระบอกให้กับผู้คนที่มาร่วมงานบุญกฐิน เพื่อนำไปรับประทานเป็นสิริมงคล เพราะหนึ่งปีมีครั้งเดียว โดยการเผาข้าวหลามชาวบ้านยังคงใช้วิธีเผาแบบโบราณที่สืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่น โดยนำข้าวหลามมาเรียงกับพื้นเป็นแถวยาวจากนั้นใช้ไม้และแกนข้าวโพดเป็นเชื้อเพลิงเผาข้าวหลามเมื่อน้ำกะทิเดือด และแห้งก็จะได้ข้าวหลามที่สุกพอดีเหนียวหอมมัน ชวนให้น่ารับประทานซึ่งข้าวหลามแต่ละแถวใช้เวลาเผาประมาณหนึ่งชั่วโมง ซึ่งต้องมีคนคอยดูไฟเผาตลอดเวลา นอกจากนี้ภายในงานยังมีการแข่งขันกินข้าวหลามหนึ่งกิโลกรัม ซึ่งจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี ซึ่งสร้างความสนุกสนานให้กับผู้มาร่วมงานเป็นอย่างมาก และอีกหนึ่งไฮไลท์สำหรับนักเสี่ยงโชคคือตัวเลขธูปมงคล ศูนย์ สาม หก และ แปดเจ็ดเก้า ที่จุดต่อหน้าพระประธานหลังจากตัวเลขปรากฏเหล่าบรรดานักเสี่ยงโชคต่างใช้โทรศัพท์มาถ่ายภาพเก็บไว้ เพื่อนำไปเสี่ยงโชคเรียกว่าได้ทั้งทำบุญอิ่มท้อง และได้เลขเด็ดติดมือกลับไปเสี่ยงโชคด้วย